สวัสดีครับมาพบกับเราในช่องน้องมากมี Elephant Thailand นะครับเอาพี่มากมีเล่นบอลนี่ พี่มากมีเดี๋ยวเราจะเล่นบอลกับพี่มากมีฮึบพี่มากมีอ้าว เตะมา จะให้พี่มากมีเล่นบอลนะ นี่พี่มากมีถอยตั้งหลักก่อนอ๋อหนึ่งสอง หนึ่งสองเตะตึ้มอ้าว พี่มากมีเล่นของน้องนะ เฮ้ยเฮ้ย นี่นี่นี่
วันนี้ดูพี่เล่นบอลนะเล่นยังไง
เอามันนี่จะวิ่งมาเล่นกับพี่มากมีนะ วันนี้จะวิ่งมาเล่นกับพี่มากมี มากมีตั้งหลักแล้ว กินด้วยนะครับเล่นด้วย นี่นี่เฮ้ยเฮ้ยพี่มากมีสนุกใหญ่เลย สนุกใหญ่เลย นี่ขาหลังเป็นไงล่ะขาหลังเป็นไงล่ะ นี่แน่ ฉันจะกินหญ้าฉันจะกินหญ้า นี่นี่ หรือมันนี่มันนี่มันนี่หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง โยนโบลิ่งนะครับมันนี่โยนโบลิ่ง โยนโบลิ่งอันนี้หนึ่งสองฮึบ ฮึบนี่ นะครับ เดี๋ยวฝึกให้มันนี่ไอพี่มากมีโยนโบลิ่ง อ่ะมากมีโยนโบลิ่งหนึ่งสอง หนึ่งสองมันนี่จะเป็นผู้รักษาประตู หนึ่งสอง นี่หนึ่งสอง อ่ะโยนมา หนึ่งสอง อ้าวผู้รักษาประตูไหม เตะนี่ เตะข้างหลัง อ้าวไปใส่แล้วอ้าว พี่มากมีงงนะไปใส่แล้วไปใส่แล้ว นี่เจอแล้วอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น อยู่นู่นอยู่เอาพี่ต๊อบจะเขี่ยมาเลย พี่ต๊อบจะเขี่ยให้มันนี่อ่ะพี่มากมี พี่มากมีก็จะเล่น นี่อี พี่มากมีก็จะเล่น โอ้เอา โยนโบลิ่งโยนโบลิ่งลูกหนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสองนะจะให้มากมีโยนโบลิ่งหนึ่งสอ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 งเอ้ย ฝึกมากมีโยนโบลิ่งนะครับแม่หนึ่งสองอ้าว เอามีโยนบอลลิงเอาหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองเฮ้ยมันมีตั้งหลักหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง หนึ่งสองหนึ่งสองชุดชุด ชุด เออ แล้วเราจะมาดูยายสร้อย ยายสร้อยตัวนี้ยายสร้อยบอกว่ามานี่มานี่ฉันจะเตะให้ดูนี่ต้องระดับชั้นนะครับ แนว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  เข้าโกไปแล้วนะครับยายสร้อยมันอ้าวใส่เสียไปใส่แล้ว บอลหายไปไหนแล้ว มันนี่บอกไอ้มากมีบอกว่าอยู่นี่จ้า แต่ที่มายืนงงเอ้ยสองยายหลานที่ทำอะไรกันอู้ ไปนู่นแล้วนะครับออกไปนอกประตู ออกไปนอกสนาม นะครับ นี่แหละครับ พี่ต๊อบทุ่มมานะครับ พี่ต๊อบทุ่มเข้ามา พี่ต๊อบทุ่มเข้ามา นี่วันนี้ก็ยายสร้อยยายสร้อยยกขานะครับยกขารอแล้วนี่มามาฉันจะเตะให้ดูนี่นี่แน่ ไอ้ยา นี่แน่ยายสร้อยบอกว่ามานี่ฉันจะเตะให้ดูจะเตะให้ดูนะ ไอ้ ยายสร้อยยายสร้อยนี่แน่นี่แน่จักบอลอยู่ใส่นะเตะอย่างเดียวนะยายสร้อย สนุกเลยครับสนุกน้องต๊อบสนุกเลยครับ ยายสร้อยบอกว่าเอามามามาฉันจะเตะให้ดู มามามาจะเตะอุ้ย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 ยายสร้อยเตะแรงเลยนะนี่แน่ เตะขาหน้าธรรมดาเกินไปยายสร้อยเตะขาหลังนะครับผม นี่แน่ ยายสร้อยเตะขาหลังเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติ้วไปนู่นแล้ว นี่ ยายสร้อยยังสนุกอยู่เลยนะครับ เอามาเอามา เดี๋ยว เตะแรงมากครับยายสร้อยนี่เป็นไงล่ะนะครับ สนุกเขาเลยเดี๋ยวให้มามีเตะบ้างมามีเตะบ้าง
สมชื่อนักเลงขาหลัง
ยายสร้อยนักเลงขาหลังนะครับนี่แน่ มากมีเตะมานะครับพี่ต๊อบเตะส่งนะครับ มากมีเตะมาอีกนะครับผม มากมีถอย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 เตะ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  เที่ยวนี่นะครับเยสมากมีส่งให้ยายสร้อยยายสร้อยยายสร้อยเตะออก ยายสร้อยนะครับ นี่แน่ ทัพทีมยืนงง มามีกับยายสร้อยจะเตะ เตะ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 มาแล้วหนึ่งสอง นี่นะครับพี่ต๊อบเตะส่งให้ยายสร้อยนะครับยายสร้อยเตะมา นี่ <laughs> เตะให้มากมีเตะให้ทับทิมนะครับทับทิมยกขาได้เหยียบนะครับผมนี่เล่นกันดีนักนะครับ เอ็นฉันขอเล่นบ้างเลยเดี๋ยวฉันจะขอเล่นบ้าง อุ้ยไปนู่นละดูเยซ่
เย็บไปแล้วพี่
นี่เดี๋ยวทับทิม ดึงมานะครับทับทิมยกขายกขายกขาชิวโอ้โห เดี๋ยวทับทิมพยายามจะเล่นนะครับให้มันเหมือนยายสร้อยนะครับผม พยายามนะครับ ยายสร้อยนักฟุตบอลทีมชาตินะครับ
เอาเข้าตาแดงเลย
ยายสร้อยนักฟุตบอลทีมชาติ ทับทิมยกขาเตะไปนู่นแล้วนะ นี่ยายสร้อยเตะต่อนะครับเตะต่อ นี่ส่วนมากมีเห็นแล้ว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 มากมีหลบ ยายสร้อยพยายามชิว ยายสร้อยกับพี่ต๊อบ นี่แน่ มากมีบอกเอามานี่มานี่มานี่เดี๋ยวฉันจัดการเอง นี่คือมันเตะเข้าไปเตะแล้ว นี่แน่ยายสร้อย ยายสร้อยยายสร้อยยายสร้อยเตะหาเนี่ย ตีโอ้โดนหน้าพี่ต๊อบเลยนะโอ้เตะแรงมากนะครับได้ช็อตเด็ดเลย
บอลมันนิ่มบอล
ถ้าบอลแข็งนะครับพี่ต๊อบบอกว่าฟื้นโรงพยาบาลนะครับยายสร้อยเตะแรงมาก นี่แน่ นี่ ยายสร้อยเคลียร์มาเตะ เฮ้ย นี่ดูยายสร้อย ยายสร้อย อุ้ย โอ้ยายสร้อยบอลแตกแล้วนะครับแม่คิว RIP ฟุตบอล นี่ยายสร้อย ร้องไห้เลยนะครับแม่ ยายสร้อย เป้วนะครับมาดูซากพี่ฟุตบอลบ้าง
ยายเป็นไรเนี่ย ยายพอเราไม่ต้องตามยาย
ยาย บอลแตกแล้วนะครับแม่ดู
ฟ้องมันนี่เลย ไปฟ้องมันนี่เลย
ทำมามันนี่นะครับ มันนี่ ส่วนมันนี่เสียใจนะครับฟุตบอลแตก
มันนี่
มันนี่เสียใจฟุตบอลแตก
ยายทำบอลแตก
เอาไปให้มันนี่ดูน้องตอบ ดู ฉีกรูไปเริ่มเลย
โชว์ผลงาน
ดูนะเอาหัวเขาได้เลยนะน้องตอบ เอามันนี่นะครับโอ้ยายช่วย ยายช่วยทำบอลมันนี่
เห็นไหมนี่
กลับไปแม่นะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในช่องน้องมากมี Elephant Thailand ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ